สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้นะคะก็ มาส่งมอบความสุขนะคะของน้องช้างจากคุณแม่ใหม่นะคะ เป็นออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องช้างนะคะ ที่ตกงานทั้งสองเชือกน้องพังประกายแก้วพังใบเฟิร์นนะคะ
สี่
ก็ให้ควานชิดเทผลไม้เลยนะคะ น้องควานก็เตรียม จัดออเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ20
แปด
ตะกร้านะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ปิดออเดอร์ให้กับน้องช้างได้
สอง สาม
ทานผลไม้แล้วก็ให้พ่อควานแม่ควานได้พัก
สี่ ห้าหก
นะคะกันในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แปด
คิดหวังปรารถนาสิ่งใดนะคะ
เก้า
ก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ
เดี๋ยวช้าก่อน
ประกายแก้วขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อน
ช้าก่อน มาหา เร็ว
<laughs> โอ้ยเสียงหวานมากเลยนะคะ
เอา
สองสาวรอคอยเวลานี้มานานแล้วนะคะ <laughs>
โอ้ย
อร่อยไหมคะนะกระดิกหูอีกแล้วนะคะหนุนพี่เฟิร์น โอ้ยวันนี้มีไฟให้พี่เฟิร์นเด้อหนุนเอาไฟมาจากไหนหวันชิด <laughs> ขอบคุณคุณแม่ใหม่มากๆนะคะ ที่เมตตาน้องช้างนะคะ ขอให้ท่านนะคะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงยิ่ง คิดหวังสิ่งใดนะคะ สมดังใจปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ โอ้ยความสุขนะคะ ที่รอคอยนะคะ คือ ของอร่อยหวานๆหวานๆนะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ หลังจากที่เขาก็ยืนทานต้นหญ้านะคะ สับปะรด มาทั้งวันนะคะ ก็ได้ของหวานอาหารเสริมวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะนอนกันเร็วหน่อยนะคะ เนื่องจากพรุ่งนี้สับปะรดมาลงเนาะก็เตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของร่างกายพ่อควานนะคะ <laughs> ขอบคุณคุณแม่ใหม่นะคะ เราก็สู้กันเต็มที่นะคะ ผ่านไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ ที่ส่งเข้ามานะคะ แล้วก็พร้อมช่วยเหลือน้องช้างนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ หรือประกายกระดิกหูเลยนะคะ <laughs> ดูสายตา มีความสุขมากเลยค่ะนะคะ เก็บเร็วมากเลยนะคะประกาย วันนี้พี่เฟิร์นมีไฟเลือนลางนิดนึงนะคะ ควานชิดไปเอาไฟจากไหนมาก็ไม่รู้นะคะ <laughs> โตมา แต่ก็ภาพอาจจะไม่ชัดเนาะนะคะ เพราะว่ามืดแล้วนะคะ อร่อยไหมคะประกาย วันนี้ผลไม้ก็จะเป็นกล้วยอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าอ้อยนะคะยังไม่ได้ไปหาอ้อยมาเลยนะคะ ก็จะต้องสั่งออเดอร์อ้อยเข้ามานะคะ เสียงเคี้ยวแบบฟินมากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะน้องขวัญก็จะขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณแม่ใหม่ FC พังน้องฝ้ายนะคะ เมตตาปิดออเดอร์ให้กับสองสาวได้รับประทานผลไม้ในวันนี้นะคะ เป็นทุนค่าอาหารให้กับน้องๆนะคะกราบขอบคุณมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตปิดคลิปเลยเนาะนะคะ เพราะว่ารอสองสาวกินหมดก็นะคะเวลาจะหลายนาทีก็จะอัปโหลดยากนะคะ อัปโหลดคลิปยากนะคะ ค่ะก็นะ ขอให้คุณแม่ท่านมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้ท่านสมดังใจปรารถนาทุกๆประการค่ะ สวัสดีค่ะ